นี่พี่น้องสิพามาเบิ่งยายบุญมีนี่ ทิดแม็กเอาไก่มาฝากตัวหนึ่งตั้งแต่เช้าๆ มาปลุก ยาย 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 เอาไก่มาฝาก เพิ่นว่า ว้าย แล้วก็ดีใจอย่างคักแล้ว แล้วก็ได้นี่แหละครับผม บักส้มโอนี่แล้ว มื้อนี้แล้วก็สิมาต้มไก่ใส่ส้มโอ เพิ่นว่า โอ้ย สูตรใหม่คือสิส้มดีแท้เนาะ บัดนี้เนาะ คือสิส้มอำลำดีแท้เนาะ บัดนี้ ถอกน้ำใส่ปิดไว้นะครับผม หม้อบ่ทันได้ล้างก็ใส่ส้มโอแล้วนึ่งเลยบัดนี้ โอ้ หอมดีแท้เด้พี่น้อง หอมเปียกส้มโอนะ เอาปิดฝาไว้มันนะครับผม รอระหว่างนั้นนะครับผม เราก็สิไปเฮ็ดภารกิจ สิไปเฮ็ดข้าวโป่งเพิ่นว่า กินกับอันตุ๋นไก่แซ่บๆ กันนะ ว่าซั่นว่า ข้าวก็นึ่งไว้แล้วเพิ่นว่า เอ้ย ข้าวเราคือเป็นสีดี แต่ว่าเป็นสีเหลือง อย่างดีเด้พี่น้อง เอา บัดนี้ก็ตำแล้วครับผม ใส่ผัวแล้วตำ โอ้ย บ่มีเหื่อมีแฮงหยัง ตำบ่ยามแนวอื่นนะ หันเจนำก็บ่ทันเพิ่นว่า เอาบัดที่นี้นะครับผม แล้วก็ตำ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เหนียวยุ่ยๆ บัดนี้แล้วบัดนี้ หลังจากที่นั้นเราจะมาปั้นเป็นก้อนบ่เด้ โอ้ ก็ว่าสิเฮ็ดข้าวโป่ง บ่แม่นตัวนี้ เฮ็ดซาลาเปาบ่ คือจั่งใด หรือเป็นหมั่นโถบ่หั่น หมั่นโถ ไอ้ เขาเรียกแป้งหมั่นโถ เอาไปจี่ได้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดเป็นก้อนโคโล เอาไปจี่คือจั่งข้าวจี่บ้านเฮาทาไข่นี่แหละ โอ้ อันนี้บ่ได้ทาไข่ยากเลยบ่ล่ะ โอ้ย เหนียวตุ้ย อยู่ดีๆ เด้อ ดีตาเด้นะ หลังจากนั้นนะครับผม หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไก่ของเราก็จะสุกแล้วนะครับผม หมั่นโถก็สุกแล้ว กินกันเนี่ยบัดนี้ โอ้ย เป็นน้ำซุปไก่อย่างดีพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ มันสิหอมส้มอมลมดีแท้เนาะ บัดนี้เนาะ ซดจักดอก โอ้ย กำลังวังซาคือสิดีแท้เนาะ เอา หลังจากที่กินไปแล้ว เอาก็กินก่อนมันน้ำๆ ล่ะครับผม หลังจากที่กินแล้วนะครับผม มีกำลังวังซาก็สิไปเหยียบโคตรม่วงแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดหยังเนาะ บัดนี้ส้มผักนี่เนาะ เอา สงสัยตีนเปียเด้อ เอานี่ทุบออก คือเฮ็ดเพื่อตีนเหยียบเนาะ เอา หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ข้าวใส่บ่แม่นส้มผักดอกพี่น้อง เอานี่นะครับผม เอาข้าวเหนียวนะครับผม เอามาตำใส่กันกับผัก กับกุยช่ายบ่ คือเป็นใบผัก ใบกระเทียมก็บ่จักบัดนี้ น่าสิเป็นกุยช่ายมันกับใบกระเทียมแหละครับผม แล้วก็ถอกไข่ใส่นะพี่น้องเด้อ หลังจากที่ถอกไข่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาทอดแล้วครับผม โอ้ย บัดนี้คักบ่ ปิ้นจักหน่อย เอา ว่ามันทอดไข่ใส่อันนั้นบ่แม่นตัวนี้ ทอดไข่ใส่ผักขาบ่แม่นตัวนี้ อ้อ หอมดี แล้วว่ากินออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ มีกำลังวังซาเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะครับผม บัดที่นี้นะครับผม เราก็สิมาเฮ็ดนี่นะครับผม เอาเรียกลูกพลับนะครับผม ตำลูกพลับเนาะพี่น้อง โคกมอกกับโคกมอกตัวเก่าละ ล้างอยู่สามเทื่อแล้วมื้อนี้ เอาตำให้มันแหลกนะครับผม แล้วสิหมักเป็นแอลกอฮอล์ไว้แต่เป๊กไว้แต่ไป ไว้ก่อนกินข้าวกินน้ำไว้แต่ไป เอาบัดที่นี้นะครับผม เอาเทกใส่นะครับผม เทกใส่หม้อ เทกใส่ถังไว้นะพี่น้อง เอ้ย ถังนี่ถังตักหยังน้อยเนาะ แล้วก็ที่นี่ก็มาต้มนะครับผม เอากระทะไปห้องใส่ก็บ่จักเลย เอาก็กระทะไปห้องใส่แต่ที่แรกแล้วก็แล้วนะครับผม มันหลายขั้นตอนคักโพดนะ เอามาเทใส่อีก มาเทใส่โหลอีก หมักอีกเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย กว่าสิได้กินบัดนี้ เอาหมักไว้ถ้ากินนะครับผม ไว้เป๊กกับอันผัวเราล่ะ พอได้เช้าได้แลงอยู่เนี่ย พอได้เป๊ก พอได้กินข้าวแซ่บนะ นอนหลับว่าซั่นว่า เอาหมักไว้จัก 5-6 มื้อจั่งสิมากิน เพิ่นว่า โอ้ ได้